อ้าววันนี้ออกมาแล้วคุณน้องจ้า โอ้ยกำลังว่าสิพากันนั่งเล่นทะเลพามาหน้าเล่นดินทรายนะเพราะว่า พายุมา
พายุมา
<laughs> กำลัง นั่งรับลมกำลังมีแห้งพี่น้องเลย โอ้ยเลยเสียมันแต่กันไม่เป็นไรลูกยังอยู่หลายวันอยู่ แล้ววันหลังค่อยมาใหม่
เจอปัญหาพายุพ่อเจอปัญหารถอีกเลยพี่น้อง
ปัญหารถเป็นอะไร
รถเหมือนมันจะรั่วล้อหลังพี่น้องครับ
มันเป็นอะไรถึงมันจะรู้
ลมมันแฟบ
ลมมันแฟบ
เขาต้องเข้าหาร้านซ่อมเลยพี่น้องโอ้เจอปัญหาเลยมาเที่ยวทะเลครั้งนี้นะ
<laughs>
รถก็ยางแฟบนี่ล้อหลังซ้ายนี่พี่น้อง คอยกำลังหาร้านอยู่นี่ เขาเลยขี่ซ่าๆนี่เพราะว่า รถมันออกหลายเติมมันจะมันเป็นพอย
บรรยากาศโคตรน่านอนท่านผู้ชมไว้บ้างเนี่ย
น้องมนาก็ไม่ได้ไปนั่งสัมผัสทะเลเลย
โอ้ยเพิ่นมักเลยพ่อดีใจยิ้ม
โอ้ดีใจ ว่าแต่มาน่าดีใจเพราะกันพ่อก็พายุ
จากคนมักติดมือถือนะแม่บอกวางโทรศัพท์วางเลยจะเฝ้าแล่นลงเลยกับแม่
เห็นน้ำเลย แต่ประกล้าลงมาเลยหรอกยากเบิ่ง
นี่ สนุกกระดอนนั่นน่ะ
ว่าจิพาแบบว่านั่งเล่นสั่งยังไม่กินนั่ง
โอ
คิ้วๆว่ากัน้ไป
ยกินนี่ละติกูก็บ่ไหวแล้ว
หมอกินแบบว่าพวกกันส้มตำซื้อๆสินะ
บ่อยากนะเพ่ สมตำก็บ่อยาก
แนวนั่งแบบว่าแนวนั่งกินไปนั่งเบิ่งทะเลไปนั่งสินะ
มักหุงเฮือนปูแลมบ่อึดมักกะทินขางหัวก็บ่อึด มิดมาตำโลดดักตำก็ได้
แบบลูกชิ้นนั่นสิก็ได้เอาความหมายแบบ
ลูกชิ้นก็บ่อยากเพราะว่าอิ่ม
เอาขนมมาขนม
อะไร ไม่อยาก
โอ้ย กินลงกันว่ากัน
กินแล้วก็ไม่อยาก อยากอะไรรู้ไหม
อยากอะไรทุเรียน
อยากนอน ทุเรียนก็ไม่อยาก
<laughs>
อยากนอน
เธอไม่กลัวเลยเธอนอน
กลัวอะไร
กลัวจะมีคนนอนทับนะ
ไม่กลัว กลัวไม่ทับ
<laughs>
<laughs> อิ๊วท่านผู้ชมเอ้ย
มีแค่นี้แหละผัวเมียเนาะ
มีอะไรอ่ะบรรยากาศดีอย่างนี้หา
กิน
อะไรสนุกสนุกทำดีกว่าไหม
ขี้แล้วก็
ปลิ้นนอน
<laughs> เอานี่ไงใช่ไหมนี่
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่เราเป็นร้านอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ ไม่อยากหัวเราพี่น้องพ่อเมียบ่ค่อย
เอาไปลองคอยกันที่หาร้านซ่อมต่อไปพี่น้อง คอยกุ้มใจเขาว่าสบายใจล่มรถเขามันแฝบไปเครื่องหนึ่งเนี่ย ว่าเป็นยังขอยานมันเกิดอุบัติเหตุได้ เกิดมันลื่นเกิดมันเป็นอย่างแบบมันนั่งดอกยางมันนั่งกับบ่ค่อยดีแล้ว
ของทางนี่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ อาหารก็บ่แพงผลไม้ก็ถูก ผลไม้ถูกนี่คือ พวกกล้วยนะนี่หนึ่งกล้วยมะพร้าว
มะพร้าว
ที่ว่าถูกนะ มังคุดลองกองพอกินแต่ทุเรียนก็ราคาก็
เหมือนกันทั่วประเทศ มัน
บ่ซ้ำอีสาน
ถ้าซื้อจากสวนมันก็น่าจะถูกกว่าอยู่ดี
ก็ถือว่าไม่แพงอ่ะเอาง่ายๆ อาหารการกินแต่ว่าสิ่งที่แพงรู้ไหมคืออะไร
คืออะไร
ต้นหอมผักชี ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันแพงจังมะนาว
น่าจะไม่ค่อยมีคนปลูกเยอะเหมือนทางอีสาน
ต้นหอมผักชี10 บาทได้อยู่ดอก2 เซน
ทางอีสานมันปลูกกินเองหลายหรอก คนบ่ค่อยซื้อแต่คนบ่ค่อยซื้อแม่ค้าเขาก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการให้หลายๆขายบ่ค่อยแพง
แต่ถ้าเป็นกับข้าวเป็นอาหารตามสั่งข้าวผัดกะเพราไข่ดาว40 บาท พอกิน45 บาท
ถ้าของอะไรมันมีเยอะราคามันจะไม่แพง ถ้าของอะไรที่มันหายากๆไม่ค่อยมีมันจะ
แต่ผัดกะเพราอยู่อีสานน่ะ70 บาทนะคะผัดกะเพราไข่ดาว 70ร้านที่ข่อยไปกินน่ะ
อ๋อ
แต่ที่นี่อ่ะ30 บาท40 บาทพิเศษ ไข่ดาวอีก45 บาทนะ
ครับแก้มโซดาแพงไหมทางนี้
ก็ถือว่าพอกินเนาะ ถือว่าบ่แพงเนาะพี่น้อง เออ ส่วนเป็นกุ้งเป็นอะไรมันก็สดไปหมด
ก็ยัง
โอ้พี่น้องเอ้ยข่อยอยากซื้อแนวกินอยู่ครับ มันบ่แห้งแม่มันเปียกมันเฉอะเราข่อยขี้คร้านอยากเฮ็ดกับข้าว
มัก ที่แรกก็ว่าอยู่ว่าหา หมึกกล้วยหมึกหอมจักตัวงาม
บ่
พอได้ไปย่าง
ยากนะเนี่ยมันเปียกมันจืดเดี๋ยวมื้อได้แดดก่อนจึงกิน
อันนั้น
ก็บอกแล้วไงว่าจะอยู่หลายเยอะอยู่หลายวันอยู่
โอ้กันหลายมือแล้วเมีย
อา จจะอยู่3 ปีนู่นแหละ กะไว้แล้วนะ
<laughs> เมียก็จะไปทำอะไรไม่มีอะไร
ไม่ฉันจะอยู่3 ปีทุกคนว่าไง
โอ้ยอยู่ตลอดชีวิตก็ได้พ่อบอก
เออ
เราอยู่เลี้ยงดูแกแกยิ่งดีใจเด้อพี่น้องจะบอกให้ฟัง คำว่าเลี้ยงดูก็
ไม่มีที่ไปนะสิ
ไม่ได้ไปเลี้ยงดูแบบเลี้ยงเด็กน้อยหรอกคำว่าก็เลี้ยงดูกันก็คือแบบอยู่ใกล้กันมีหยังพอเจ็บพอป่วยก็พาเราไปโรงพยาบาลหรือว่าให้ความซอยเหลือเราจังซั่นจังซี่ได้ มาฮอดเฮียนแล้วพี่น้อง อ่านให้กันแล้วทางคุณลูกพี่วันนี้คนหอมขนมพี่น้องเดี๋ยวจังกินลูกเดี๋ยวจังกินเร็ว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 เข้าไปยุ่มยาพุ่นเด้อ เออเอาพี่น้องมาฮอดเฮียนแล้วบัดนี้
อันนี้นมนี่ซื้อไว้กูนี่
<laughs> เอา
นมนมนม ให้กินบำรุง
<laughs> เออ <laughs>
ไม่มาม่าเนี่ยเอาไปกินของมะนาวมันเถอะตัวนี้
อืม
ขนมมัน วันนี้วันเกิดเพิ่นวันเกิดน้องมะนาวมื้อนี้
ไงวันเกิดเพิ่น เดี๋ยวมื้อแลงจะเป่าเค้กกับปู่เด้อมื้อแลง <laughs> เออฝนมันก็จื้นแค่อะไรโอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม <laughs>
ปลาทับทิมทอด
อืม
เอาอันนี้ล่ะมันมีสองตัวอีกตัวอยู่ไหน
ตัวนึงอยู่ในรถเพราะคอยบังหัวให้มาหน้า ตอนนั้นว่า
เอามาสิล่ะ มีเสื้อให้ปู่สองตัว ซื้อเสื้อให้ปู่สองตัว
โอ้ย
เสื้อมีเยอะแยะ แต่เขาฝากมา
ซื้อให้เราแล้วเราใส่ ไปแบบนี้แหละ
ตัวละ 120
<laughs> เอา
มาได้
ซื้อให้ปู่ทานไงปลาจะได้กินง่ายๆ เออ มาหน่อย
เปียก ทางนอกก็เปียกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแท้ตกว่า
ตลอด
แล้วมื้อแลงกันอันแนวกินกันนี่แหละ เป็ดพะโล้นี่แหละนี่พี่น้องเอ้ย
เออ ได้เป็ดพะโล้มาตัวใหญ่ ก็สู่ปู่สู่ย่ากินนะ นำกันนั่นแหละ เออ
Happy birthday to you โอ้ เห็นบ่ยุงตรง
เอามื้อแลงมันยังเป่า
เออ Happy birthday to you
อันนี้ล่ะพี่น้อง เอามายัง เอามายังในถุงกันนี่นะ ไม่ยังในถุงกัน
เค้กสิแม่นยัง
โอ้ เค้กบ่ เออ เอาไว้เบิ่งมื้อแลงเนาะ เค้กเนาะ เนี่ยพี่น้อง มีแต่ขนมนมเนย นมไม่พอกับ
เออ
เโอ้ย
บิดละบ่
ผักกาดคนกล่องสองกล่อง
เบิดละบ่ นมสองแพ็ค เบิดแล้วเนาะ เนี่ย เบิดบ่
<laughs>
เบิดแล้วก็ยังบอกว่าซื้อมาอีหยังว่าซั่น เออกินมาแล้วนี่ไง
เออ
อันนี้แซ่บกว่าแลคตาซอยตัวนี้ค่ะ
เออ
อันนี้แซ่บกว่าแลคตาซอย
บำรุงแน่
รสชาติเป็นคนละแบบ
เออ บำรุงแน่ บำรุงร่างกาย
ซื้อมาหลายเปลืองเงินประหยัด
นี่แหละเรามานะ
เอาคนเอาวันเกิด
เออ
<laughs>
เสื้อโชว์เสื้อ เสื้อก็เดี๋ยวใส่ไปวันเกิดหลานมาเลย
เออ เอาไว้ใส่ เออ
หาเบิ่งให้ย่าก็พูดจักสิซื้อให้ว่าจักสิซื้อแบบไหนเนาะ
เออ
แล้วไปเพชรมาหาเบิ่งให้ย่าเบิ่งว่าคือมีแต่จมยวมเตียงเยี่ยมนะ
มันจะก็สิใส่อันใดบ่เอาให้แล้วก็บ่ใส่ดอกย่านั่น แล้วพอไปย่าบ่อยากใส่แล้วยังใส่ เออ
ตัวละ 299
เพิ่นบอกให้เพิ่นเบิ่งอันนั้นน่ะยาย
ใส่บ่แม่นของข่อยซื้อให้แม่นน่ะเนาะ แม่นเบิดละเสื้อตัวละ
เออ
เออ เออ ใส่แบบนี้แหละอีพ่อเราใส่แบบนี้
เออ กัดด้วย โอ้ กัดก็บ่ได้เนาะ ดึงโลด เออ <laughs> โอ้ย ย่ากับปู่ก็ใส่นำกันได้ เอาคนละโต <laughs> เออ แต่ว่ามันเป็นเสียตรงนั้น โอ้ แล้วคือว่าเนาะ บ่แม่นข่อยกับน้องมนต์เนาะ <laughs> ใส่นำกันโลดนี่
สวยนะ
เออ
ใส่โลด เอาสีแบบนี้แหละอีพ่อ
เออ ถอดโลด ถอดใส่มึงดู
ใส่ ถอดสีเป็นสีขาว สีน้ำคือเปื้อน
เออ
ดำหมดเลย
อีพ่อแล้วบ่มีพุงมีหยังเนาะ <laughs>
พอดีใส่กับพอดี
พอดีปั๊บ
เออ
คือรถใส่
ที่ว่าเราถึงเราที่70กว่าแต่เรายังอันนั้นนะเราแข็งแรงแล้ว ยังหนุ่ม
จะมารอเราได้จะรักเลย
เออ เอาเรายังอันนั้นเด้อีพอ
อยู่ด้วยกันเนาะ
เออ
นิดเดียวเกิน
มาหน้าเห็นปู่ใส่เสื้อเห็นไหมอ่ะสนใจหน่อยเสื้อปู่สวยไหม
ผู้สวย
มีแต่ว่าอันเขียวเล่าร้อนซื่อๆเลยเนาะอย่าอย่างอื่นยังตึงตึงหมดคือเก่าเราเด้อีพอนะ แข็งแรงนะความหมายนะ
สีน้ำเงิน
ก็ใส่คือเนาะเสียสีนี่เนาะว่าไงที่แรกว่ามันว่าจะซื้อไม้ยาเนาะวันนี้น้ำมันต์ว่าเอาใส่แบบไหนไปไป ก็เลยว่ายาเรามีอยู่เดี๋ยวจะเอาไหม
หน้าแล้วเรา
เออ
นี่เราหักมาแต่งโตพี่น้อง
เออแล้วก็แต่งแต่ว่า
เราหาที่แต่งโต
โอ้เราแต่งแล้วก็งามในยานะเราคนนั้นสูงคนใหญ่
ว่าแต่เล่าได้จะคอมีทีเดียว
เออเอาคลิปนี้ก็ชิต่างเว้าเล่นกันไปเด้อพี่น้องวันนี้แนวรีวิวก็หมดแล้ววันนี้นั่งคุยกันวันนี้เออนั่งคุยกัน อันนี้ก็ไปแต่ไปไม่ยาครับ
แรงแรง
ตีเฮ็ดวันเกิดให้หลานเนาะเขาได้เคยเฮ็ดแล้วเขาก็อยากเฮ็ดเนาะยาเนาะ
เจ็บตายแล้วไปโรงพยาบาล
<laughs> อันนี้ก็ตีเฮ็ดถ่ายคลิปกับพี่น้องกันแหละเออพ่อได้ว่าเคยเฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนะพี่น้อง
กายเห็นเพื่อนหัวบอลเด้ปีนี้มาเห็นน้ำปู
เออ
พี่โลก
ได้ฝากลูกแขนดูหน่อย
ใส่แขนผูกแขนใส่
อืมมันเนี่ยก็มีเค้กอยู่ก็ซื้อมาก็โอ้แม่น500มันติขาดอยู่5 บาท
500 500ทั้งเทียนทั้งยัง
เค้กนะ เค้กกับแพงนะพอคู่มือนี่เนาะเค้กมีแต่ละ700-800มีแต่ละ400-500เลยเค้กอะไร
ไม่เอียง
อันเค้กที่เขาเป่านี่นะอะไรพอแล้วหูบ่ได้ยิน
เค้กวันเกิด
เค้กวันเกิด
เอาดังๆ
โอ้
ดังๆว่าเรามัน
เออต้องได้ต้องต่อไปต้องได้ใส่แนว
แม่น
ช่วยฟังเนี่ยเนาะโอ้เขาเอิ้นหยังก่อนน้อยาน้อยหูแบบ เออ
มาหน้ามันเล่ามาหน้ามันคนเสียงคอยเนาะอันนี้ปู
เออ
แพนด้าอีหยังเราคนได้ยิน
<laughs> บ่เมื่อเช้านี่ปู่แล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกแล้วเนาะเพิ่นขึ้นมาหน้าต่างมันปู่แหลมเพิ่นยังฮู้จักเกิน
ได้แล้วมันบริเสียแต่มัน มันสิได้